Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets me overwhelmed. But when you smile at the ground, it ain't hard to tell.
You know.
ต้องถามเขาฮะเขาเป็นคนเรียกผมฮะ
ใคร
พี่พีพีพี
ไม่แฟนคลับเขาตั้งมาเองฮะ ก็เขาเหมือนคนขับรถมั้งฮะ
ไม่ใช่มัน <laughs> คือมันมี มันมีมัน มันเหมือนมันมีมันมีวิดีโอ story อะไรเงี้ยพีพีพีเขาเคยถ่ายแล้วเหมือนกับว่า เหมือนกับว่าวันนั้นวันนั้นอ่ะผมไปเขาเอามาขึ้นรถผมอะไรเงี้ยแล้วปกติเขาก็จะมานั่งข้างหน้าใช่ไหมปกติแล้วอ่ะแต่ว่าเขาเหมือนกับว่าถ่าย story แล้วเขาก็ไปเปิดประตูนั่งข้างหลังอะไรเงี้ยแล้วเขาพูดว่าเฮ้ยออกรถเลยสมหมายอะไรเงี้ยเหมือนกับว่าเล่นมุกว่าแบบบอกผมเป็นคนขับรถเขาอะไรเงี้ยแฟนคลับก็เลยแบบเหมือนกับว่าบอกว่าผมเป็นคนขับรถอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเหมือนไหมอ่ะแล้วเหมือนว่า
ถ้าถ้าใครมีคนขับรถอย่างนี้โอ้โห ต้องทำบุญกี่สิบปีเนี่ย
มีเหมือนกันชื่อจีนในแซ่ก็แซ่อะไรวะยูจำได้ไหม
ใคร
แซ่ แซ่ แซ่ลิ้ม
แซ่ลิมอ่ะไม่รู้ แซ่ลิมอ่ะไม่รู้ อะไรก็แซ่ตัวเองจะมาถามได้ไงอ่ะ อะไรก็แซ่ตัวเองจะมาถามได้ไงอ่ะ
จำไม่ได้
พี่ขอกำลังใจในการลดน้ำหนักหน่อย
ไม่ต้องรอครับอ้วนกันอะไร
ก็ได้แต่ถาม แต่หัวใจไม่เคยได้ตอบ ว่าที่เรามีกันมาก่อน แค่ฉันรักเธออยู่แล้วหรือเปล่าไม่รู้
จำเนื้อไม่ได้
เออ ชอบ
ซ้ายทะเลขวาภูเขา
หนึ่งสองสาม
ซ้ายขาวขวาดำ ซ้ายสปาเกตตี้ขวาก๋วยเตี๋ยว
ข้อแรกข้อแรกเฮ้สองคะแนนอย่างเงี้ย
ซ้ายนมขวากาแฟ ซ้ายชาบูขวาแจ่วฮ้อน ซ้ายไปผับขวานั่งชิล ซ้ายหมาขวาแมว ซ้ายเที่ยวต่างประเทศขวาเที่ยวในประเทศ ซ้ายชอบนอนขวาชอบกิน ซ้ายชอบโทรขวาชอบไลน์
โอ๊ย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 เจ็ดคะแนนแล้วเจ็ดคะแนนแล้วต่อไป
ซ้ายสายด่าขวาเป็นสายเก่งไม่พูด
ข้อต่อไปข้อต่อไป
ซ้ายอ้อนเขาขวาเขาอ้อน
ไม่แต่จริงโอเค
ซ้ายง้อเขาขวาเขาง้อ ซ้ายกอดขวาหอมแก้ม สิบห้า
ข้อสุดท้ายแล้ว
ซ้ายบิวกิ้นขวาพีพี หนึ่งสองสาม
ได้หนึ่งคนเนี่ยจะเลือกใครครับ
เลือกก่อนเลย เลือกก่อนเลย
ถ้าเป็นเราเราจะเลือกอะไรเขาถาม พี่เอกถาม
เลยเลือกสิเลยเลือกสิ
ต่างคนต่างเลือก ต่างคนต่างเลือก
แนะนำเร็วแนะนำเร็ว
ก็จริงๆ location หลักๆก็จะ ก็จริงๆ location หลักๆก็จะมี
อืม
แล้วเราวันหนึ่งเราจะได้ร้องเพลงไหมหรือว่าเราชอบร้องเพลงไหมหรือยังไง บอกตรงนี้
บอกไว้หน่อยบอกไว้หน่อย
ก็ก็เดี๋ยว อ่าก็ก็เดี๋ยว อ่า
ซึ่งเหมือนพีพีไหมหมายถึงว่าเหมือนตัวจริงของเราปะ
เหมือนไหมเหมือนไหม ถ้าสลับร่างกันหนึ่งวันอยากจะทำอะไร อยากจะทำอะไร
เป็นอย่างแรก